ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
วันนี้พูดคุยกับคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ จะเป็นประเด็นสืบเนื่องจากการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พลตำรวจโทศานิตมหถาวร อีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แล้วเกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ มีการระบุว่าได้เงินเดือนเป็นค่าที่ปรึกษาจากบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่แล้วทีนี้มันมีประเด็นต่อไปว่าการรับมาอย่างนั้น เมื่อไปดูกฎหมายปปช.เมื่อไปดูตรวจสอบเรื่องอื่นๆแล้วเนี่ย มันเข้าข่ายประเด็นที่ต้องคุยกันต่ออะไรกันบ้าง ตอนนี้คุณประสงค์เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณประสงค์ครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุขครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ รัฐบาลทราบว่าคุยเรื่องนี้ไปแล้วในรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณสานิตแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ผมอยากอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูคุณสานิตเราก็ไม่อยากไปพูดถึงตัวบุคคลเพราะว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยคุณสานิตเนี่ยก็เลยอยากมาเป็นแค่ตุ๊กตา
ครับ
เป็นตุ๊กตาเห็นว่าผมก็จะเกิดคำถามเป็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวพูดกันมากว่าบริษัทไทยเบฟเนี่ยเวลาพวกอธิบดีต่างๆในกรมที่เกี่ยวข้องนะฮะเป็นกรมสัมปทานมิตรก็ดีหรือกรมเกี่ยวในกระทรวงพาณิชย์ก็ดีเนี่ยเวลาเกษียณแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ในตำแหน่งไปเป็นที่ปรึกษาไทยเบฟกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่บริษัทนี้บริษัทเดียวนะครับอย่างเช่นบริษัทชินสมัยก่อนเนี่ยคนเกษียณในองค์การโทรศัพท์ไปกระทรวงคมนาคมไปก็ไปอยู่นะฮะ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเอาคุณสานิตเป็นตัวตุ๊กตาขึ้นมาเนี่ยอาจจะโชคร้ายหน่อยนะตุ๊กตา
ครับ
คำถามง่ายๆคือในกรณีบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ซึ่งค้าขายอยู่กับรัฐเนี่ยได้จ้างพวกอดีตข้าราชการเนี่ย เยอะแยะขนาดเราไม่มีตัวเลขอาจจะเห็นหน้าบางคนที่เรารู้จักนะที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือว่าจ้างแบบข้าราชการที่ยังไม่พ้นจากหน้าที่เลยอ่ะอยู่ในตำแหน่งอยู่ในราชการเนี่ยมีเท่าไหร่อันนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า อาจทำให้เกิดความ บทบาทของบริษัทเป็นผลประโยชน์ของบริษัทขัดแย้งกับหน้าที่ของท่านแต่ตอนนั้นเหมือนกับที่ กลุ่มภาคประชาชนไปยื่นกับ ทางไทยเบฟให้เปิดเผยว่ามีใครบ้างนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูเอ๊ะมันข้อมันมีกฎหมายมีระเบียบอะไรในการกำหนดเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยอย่างที่คุณสันติสุขบอกคือมาตรา100ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับมาตรา100อันนี้ถ้าเกิดชาวบ้านทั่วไปอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะกฎหมายตัวนี้มันคืออะไรกันยังไงกันเนี่ยนะฮะ ให้ย้อนตรงนี้ครับ คดีที่ดินรัชดาคุณจำได้นะครับ
ครับ
ที่ภรรยาคุณทักษิณเป็นคนซื้อ ในสุดคุณทักษิณก็ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองพิพากษาจำคุก2 ปีก็มาจากฤทธิ์ของมาตรา100อันนี้นะครับมาตรา100เนี่ยกำหนดไว้ว่า ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐผู้ใดดำเนินกิจการดังต่อไปนี้อันแรกเลยคือเป็นสัญญา เป็นคู่สัญญามีส่วนได้ส่วนเสียที่ทำกับหน่วยงานของรัฐนะครับในฐานะที่เจ้าหน้าที่เป็นผู้มีอำนาจกำกับดูแลควบคุมตรวจสอบ หรือดำเนินคดี คุณทักษิณโดนบทบัญญัติในมาตรา100อนุ1อันนี้นะครับอันที่สองคือเป็นหุ้นส่วนหรือถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่เข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่นั้นเป็นผู้กำกับดูแลเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อันที่สามคือรับสัมปทาน เนี่ยสัมปทานนี่เข้าใจว่าน่าจะไม่ได้เลยสัมปทานหรือคงถือไว้ซึ่งสัมปทานจากรัฐหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐท้องถิ่น หรือเขาเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐ นะครับในลักษณะผูกขาดตัดตอนในแบบเดียวกันอันนี้นะครับไม่ว่าโดยตรงโดยอ้อม อันนี้ไม่ต้องกำกับดูแลนะใครก็เป็นไม่ได้นะครับสี่นะฮะอันนี้ที่เกี่ยวกับเคสของคุณสานิต
ครับ
เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในฐานะกรรมการที่ปรึกษาตัวแทน พนักงานหรือลูกจ้างในธุรกิจของเอกชน ซึ่งอยู่ภายใต้กำกับดูแลควบคุมหรือตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นสังกัดอยู่
ครับ
นะครับหรือปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยสภาพของผลประโยชน์ของธุรกิจ เอกชนนั้น อาจขัดหรือแย้งต่อผลประโยชน์ส่วนรวม หรือประโยชน์ทางราชการหรือกระทบต่อความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่รัฐผู้นั้น
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยมันครอบคลุมถึงภรรยาด้วยไม่ถึงตัวเองนะถึงภรรยาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยแต่ว่า ไอ้กฎหมายตัวนี้มันไม่ได้มีผลบังคับใช้โดยอัตโนมัติ
ครับ
จะต้องมีประกาศของคณะกรรมการปปช.ขึ้นมากำหนดว่าตำแหน่งไหนบ้างที่
อ่า
จะใช้บังคับ
ครับ
ที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งปปช.มา 17-18 ปีเนี่ยนะครับ เพิ่งมีประกาศอยู่2พวก2กลุ่ม กลุ่มแรกคือคณะรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งก็คือทำให้คุณทักษิณเนี่ยเข้าเงื่อนไขที่ถูกบังคับภายใต้กฎหมายนี้
อืม
กรณีเช่นซื้อที่ดินรัชดา
อันนั้นก็คือเขาก็ประกาศตั้งแต่ก่อนหน้าโน้นแล้วใช่ไหมฮะก่อนหน้าที่คุณทักษิณจะมาเป็นนายกอ่ะอืม
นานแล้ว ใช่ อันที่สองก็คือ ผู้บริหารและรองผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ
ก็พวกนายกอบจรองนายกอบจ
อ่า
นายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีพวกอบตทั้งหลาย
ครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะ
อันนี้มีตั้งหลายหมื่นตำแหน่งอันนี้เข้าเงื่อนไขถูกบังคับ
อืม
แต่บรรดาข้าราชการบรรดาอธิบดีปลัดกระทรวงผู้บัญชาการทหารอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไม่มีการประกาศ ดังนั้นคุณสานิตก็เลยรอดหรือแม้แต่ผบ.ตร.ถ้าเกิดมีใครมาจ้างผบ.ตร.มาเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ก็จะไม่โดนเพราะไม่มีการประกาศตำแหน่งตัวนี้
อืมครับ
เหตุผลที่ผมเคยคุยกับกรรมการคือว่าถ้าประกาศไปปั๊บเนี่ย มันจะคลุมหมดเลยเป็นร้อยๆตำแหน่งซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่า พวกอธิบดีเหล่านี้ถ้าเกิดมีเมียไปทำงานเอกชน ก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าบางคนอธิบดีบางท่านเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็เป็นข้าราชการธรรมดา ผมก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดรอคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้สักทีกฎหมายตัวนี้ ทำไมท่านไม่เลือกประกาศเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์และมีอำนาจเยอะ เขาอ้างว่าถ้าเกิดประกาศเป็นตำแหน่งจะขัดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้เฉพาะผมบอกมันไม่ใช่เราไม่ได้บังคับตัวบุคคลเราบังคับตำแหน่ง ที่สำคัญซึ่งผมคิดว่าไม่ขัดนะครับอันนี้ก็ไม่มีการ ทำงานหรือศึกษาในเรื่องนี้ต่อเช่น ประกาศตำแหน่ง สมมตินะครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ฮะ
จะทำให้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือผู้ว่าเป็นชักไปทำงาน ธนาคารเอกชนไม่ได้หลังจากพ้นตำแหน่งแล้ว2 ปีภายใน2 ปี อย่าลืมนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติหลายคนเคยเป็นกรรมการบริษัทในช่วงการฟื้นฟูใช่ไหมฮะ จะไปถือหุ้นอะไรทำนองเนี้ย ตอนนี้เนี่ยแต่เผอิญกฎหมายแบงก์ชาติเนี่ยมันก็มีกฎหมายเฉพาะของตัวเองอยู่
อ่า
ตำแหน่งอื่นๆเช่นเลขาธิการ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ตำแหน่งผบ.ตร.ตำแหน่งอธิบดีสรรพากรตำแหน่งสำคัญนี้ก็ไปดูเสียตำแหน่งที่มีผลประโยชน์มีอำนาจเยอะๆก็ประกาศไป คิดว่าทำได้ เนี่ยถ้าเกิดมันทำนี่มันจะแก้ปัญหาว่าเฮ้ยต้องมาดูไหมว่าอธิบดีสรรพสามิต พอเสียแล้วไปทำงานบริษัทเหล้า
ครับ
อย่างเงี้ยหรือแม้แต่คนในโครงการโทรศัพท์สมัยก่อนนะสมัยก่อนที่มันมีสัมปทานอยู่
อ่า
ผู้ว่าผู้อำนวยการโครงการโทรศัพท์เกษียณปุ๊บไปอยู่บริษัทโทรศัพท์
ที่เป็นคู่สัมปทานกับหน่วยงานรัฐเองใช่ไหม
มือถือ ใช่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราประกาศตำแหน่งเหล่านี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าทำได้นะแต่ว่าปปช.ไม่ได้มีการศึกษาเรื่องนี้ไม่ทำงานเชิงรุกมันก็เลยเกิดปัญหาจากคุณสานิต
ครับ
เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดปปช.ได้มาทบทวน แล้วก็มาศึกษาเรื่องที่ผมได้เสนอไว้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาได้นะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ของรัฐอันนี้น่าจะเป็นนโยบายนะครับไม่ต้องออกกฎหมายก็ทำได้ เป็นมติคณะรัฐมนตรีเพราะคุณเป็นข้าราชการอยู่ภายใต้บังคับคณะรัฐมนตรีอยู่แล้ว มีมติไปเลยว่าข้าราชการประจำ หรือเจ้าหน้าที่รัฐคนใดที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยไปรับเป็นที่ปรึกษา หรือรับเงินเดือนเอกชนอย่างคุณสานิตนี่แหละจะต้องดีแคลร์จะต้องมาแจ้งกับต้นสังกัดแล้วต้นสังกัดก็จะต้องเปิดเผยข้อมูลนี้กับสาธารณะหรือส่งมาที่ข้อมูลกลางก็ได้เช่นหรือว่าใช่เป็นกระทรวงการคลังหรือสตงหรืออะไรก็ตามแต่คิดมาแล้วก็เปิดเผยเลยให้คนตรวจดูแล้วว่า ไอ้ข้าราชการคนนี้ถ้าไม่ยังไม่มีข้อห้ามในกรณีมีข้อห้ามนะ
ครับ
ครับให้เปิดเผยเลยว่าใครทำอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ เป็นเอกชนสมัยคุณยังมีหน้าที่อยู่แล้วคุณจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยเวลาคุณทำหน้าที่เนี่ยคุณทำได้อย่างเต็มที่หรือเปล่าคุณเอาเวลาของตัวเองเนี่ยราชการไปรับใช้เอกชนหรือเปล่าเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีกฎหมายห้ามชัดเจนเพราะว่า ในกฎระเบียบของหน่วยงานต่างๆเช่นกฎกพ.ก็ดีหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีเนี่ย เขาไม่ได้ห้ามนะครับเขาไม่ได้ห้ามข้าราชการเนี่ยไปเป็น ทำธุรกิจนะหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะ เพียงแต่ว่าต้องไปเป็นฐานะเป็นกรรมการผู้จัดการหรือมีผู้มีอำนาจ ลงนามในบริษัทนั้นๆเท่านั้นเองอันที่หนึ่งนะฮะ หรือต้องไม่มีธุรกิจที่ขัดแย้งกับผลประโยชน์กับหน้าที่ของตัวเองที่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกับหน้าที่ของตัวเองเขาเขียนกว้างๆเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ก็เป็นเคสของคุณผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็มีคนร้องว่าอ้าวคุณเป็นกรรมการควบคุมแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับตามพรบ ไอ้ควบตามพรบควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ย แต่ว่ามันก็มีพวกการโฆษณาเนี่ยเต็มกทมไปหมดเลย
อืม ครับ
ไม่รู้ผิดถูกแล้วคุณจะไปดำเนินคดีเขาหรือเปล่า
อ๋อเป็นอยู่ใช่ไหมมีตำแหน่งอยู่ด้วยฮะ
ไม่โดยกฎหมายเขียนว่าเป็นผู้แทนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
อ่า ครับกฎหมายเขียนไว้เลย
เป็นผู้แทน
อ่า
ไอ้ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ต้องส่งโดยผู้บัญชาการถูกไหม
<laughs> ครับ
ถึงแท้ท่านจะไม่เป็นเอง
อ่าอ่า
มันขัดแย้งหรือเปล่าก็ต้องมานั่งคู่ดู
เออน่าคิดน่าคิด
ใช่ไหมฮะแต่นี้ถ้าเกิดว่ามีกฎหมายอย่างที่บอกถ้าปปช.ได้ประกาศกำหนดตำแหน่งสำคัญสำคัญไว้เนี่ยมันก็จะแก้ปัญหานี้ไปต่อหนึ่ง
ครับ
อันที่สองถ้าไม่มีกฎหมายห้ามก็ต้องทำก็ผมก็เสนอเลยว่าใครไปรับเงินเดือนเอกชนอย่างเงี้ยต้องมาดีแคลร์กับต้นสังกัดหมด
ครับ อืม
แล้วก็ประกาศให้คนรู้เลย
ครับอันหลังนี้ไม่ต้องรอกฎหมายก็ได้เนี่ยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นนโยบายได้เป็นมติครม.
อ่า เป็นนโยบายเลย
เลย
อืม
ใช่ไหมเพราะมันไม่มันคุณเป็นข้าราชการเนี่ยมันมติครมคุณต้องทำตามอยู่แล้วเพราะมันพิสูจน์อะไรพิสูจน์ว่าคุณเนี่ยอาจจะเอาเวลาราชการไปทำงานเอกชนหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมว่าสำคัญเนี่ยผมก็มีข้อเสนออยู่สั้นๆเนี่ยนะว่า
ครับ
เคสคุณสานิตเนี่ยมันสะท้อนปัญหาหลายอย่างในระบบแล้วเราไม่อย่างที่บอกเราไม่มีทางรู้เลยไงว่าใครไปรับงานเอกชนบ้าง
ครับ
ใช่ไหมไปรับเป็นลูกจ้างเอกชนแบบนี้บ้างอะไรเนี่ย
อืม ครับ
นะอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมคุณสานิตนะครับแต่ข้อสังเกตคุณสานิตนิดเดียวที่นิดเดียว
ครับ
คุณสานิตเขียนในบัญชีทรัพย์สินว่าเพิ่งรับเป็นที่ปรึกษาเมื่อปี58นะเพราะไปคุณสานิตเพิ่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมก็แสดงว่าเพิ่ง มาเป็น ที่ปรึกษาตอนที่มีตำแหน่งใหญ่โตแล้วสิ
อืม
แสดงว่าบริษัทไทยเบฟไม่ต้องการคนตำแหน่งเล็กใช่ไหม
<laughs> เขาอาจจะมีสเปคของเขาอยู่ <laughs> ครับ
แล้วก็
เออ
ระดับคุณสานิตโดนมีเป็นที่ปรึกษาแกเท่าไหร่
ฮะ เออ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นมีทั้งข้อเสนอที่ไปยังฝ่ายบริหารที่มีอำนาจในเชิงนโยบายนะครับแล้วก็มีทั้ง
ในท่านเอง และปปช. และปปช.
ปปชด้วยแล้วก็ไทยเบฟด้วยนะจะว่าไปแล้วที่มีคนไปยื่นไงบอกว่าเนี่ย เปิดเผยได้ไหม
ไทยเบฟเนี่ยเป็น ไทยเบฟเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย
ครับ
แต่ไปจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ประเทศสิงคโปร์นะ
อืม
ก็เป็นการพิสูจน์ว่าตลาดหุ้นสิงคโปร์มีความโปร่งใสเพียงพอหรือเปล่า
ครับ อ่ะนี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจฮะ
นะฮะ ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณประสงค์ครับ